แล้วก็ตอนนี้นักเล่าหรือว่านักเตะของเรานะคือน้องก๊อฟนั่นเองครับวันนี้มาเป็น guest ของเราใน The Shock สโมสรนะฮะหลังจากสวมเสื้อ
ครับผม
The Shock ตอนนี้เป็นนักเตะของ The Shock สโมสรเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
ผ่านไป2เรื่องเรื่องของนางรำนะ5คืนซ้อนเรื่องของผีไม่เห็นหน้านะครับแล้วผมก็เกริ่นไว้เรียบร้อยแล้วว่ามันมีประสบการณ์หนึ่งที่น้องเนี่ยต้องบอกว่าน้องก๊อฟเนี่ยนะเป็นพิธีกรเป็น MC แล้วก็รับงานอีเวนต์ต่างๆนั่นเองเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยเขาไปทำงานต่างจังหวัดที่จังหวัด
ระยองครับ
ระยองนะแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์บางอย่างมานะแล้วก็มีรูปมีหลักฐานด้วยเดี๋ยวคงได้คุยกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตนิดนึงคุณผู้ฟังครับอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่า ในวงการบันเทิงบ้านเรานะฮะล่าสุดเราก็สูญเสียน้องโจบอยสเก๊านะฮะน้องโจบอยสเก๊าถือว่าเป็นน้องรักของผมอีกหนึ่งคนฮะน้องโจมีโอกาสได้ร่วมงานกับ The Shock ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะเคยมาจัดรายการ The Shock กับพวกเราด้วยเคยไปจัดรายการฟุตบอลกับผมด้วยที่สปอร์ตรีแลกซ์นั่นเองเนี่ยนะครับจนพวกเราหลายคนนะฮะตั้งสมญานามให้ว่าเป็นโจโจ๊กจืดนะล่าสุดน้องเสียชีวิตนะจากการที่เล่นคอนเสิร์ตที่ร้านร้านหนึ่งแถวทาวน์อินทาวน์
ครับผม
แล้วก็มีอาการวูบนะผมไม่แน่ใจว่าทางการแพทย์ใช้คำว่าหัวใจวายเฉียบพลันหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะแต่ว่าน้องมีอาการเขาเรียกว่ามีโรคประจำตัวด้วยนะก็สูญเสียน้องนะฮะน้องโจเป็นเด็กที่น่ารักว่าฟังครับเป็นเด็กที่ขยันตั้งใจทำงานนะเป็นน้องที่น่ารักของเราทีมงานเดอะช็อคอีกหนึ่งคนก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องนั้นไปสู่สุคติครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องโจบอยสเกาด้วยนะเป็นไปได้ผมจะไปงานน่าจะวันพรุ่งนี้คือหมายถึงวันอาทิตย์วันนี้นะครับแล้วก็ทำการ สวดพระอภิธรรมเนี่ยน่าจะวันนี้รดน้ำศพนะแล้วก็มีวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธแล้วก็น่าจะเผาฌาปนกิจวันพฤหัส
ครับ
นะครับก็เราก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับอ่ะมาว่ากันต่อครับน้องก๊อฟครับหลังจากที่เมื่อกี้เราได้ฟังกันไป2เรื่องเมื่อกี้พี่ป๋องเกริ่นไปแล้วว่าเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เจอมาเมื่อกี่วันฮะ
ครับผม เมื่อวันที่2ต้นเดือนครับที่ผ่านมา
เมื่อวันที่2พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครับผม
วันนั้นไปรับงานอะไรมา
คือวันนั้นไปรับงานมหกรรมการเงิน
อืม
แห่งหนึ่งนะครับผมก็ตอนนั้นไปค้างนะฮะก็จะมีคืนวันที่2
ครับ อืม
เช็คอิน2 แล้วก็3
ครับ
4แล้วก็เช็คเอาท์วันที่5ครับผมนะฮะเรื่องก็เริ่มต้นเลยมีอยู่ว่าเราเดินทางไปถึงระยองเนี่ยเป็นช่วงเย็นละ
อืม ครับ อืม ครับ
เป็นช่วงเย็นเสร็จปุ๊บเราก็ไปหาเช็คอินเสร็จหาอาหารทานกันตอนเย็นแล้วก็กลับเข้าโรงแรม
อืม ครับ อืม ครับ
คือปกติแล้วถ้าให้ผมดูภายนอกนะ
อืม
โรงแรมนี้ถ้าเกิดให้คะแนนเนี่ย
ครับ
ผมให้5ดาวเลย
โอ้เหรอ
ครับ
อืม
ให้5ดาวเลยแต่ว่าด้วยนิสัยคนเราอะถ้าเกิดว่าพี่ป๋องเข้าไปในห้องตอนกลางวันเนี่ยพี่ป๋องจะเปิดระเบียงดูไหม
ครับ อืม เปิดครับ
แต่ถ้าเกิดเข้าตอนกลางคืนล่ะครับ
ไม่เปิดครับ
ไม่เปิด
อืม
ก๊อฟก็ไม่เปิดเหมือนกันครับ
อืม
เราก็อาบน้ำนอนปกติ
ครับ
คืนแรกเจอเลยครับ
เดี๋ยวนะน้องอยู่กับใคร
อยู่กับเพื่อนอีกหนึ่งคน
สองคนแล้วคนนี้ก็ทำ MC ด้วยไหม
เป็นนายแบบครับ
อ๋อเป็นนายแบบเท่ากับว่าก๊อฟเป็น
ครับผม
MC เป็นพิธีกรส่วนเพื่อนเป็นนายแบบ
ใช่ครับ ครับผม
ห้องเนี้ยโรงแรมเนี้ยก๊อฟนอนกับเพื่อนคนนี้
นอนกับเพื่อนคนนี้
อืมอืม
แล้วก็ข้างห้องสองฝั่งก็จะเป็นทีมงาน
ครับ
organize กับพริตตี้ผู้หญิง
อืม ครับ
ครับผมนะฮะแล้วเรื่องก็มีอยู่ว่าคืนแรกเลย
อืม
ก็ด้วยความที่ว่าโรงแรมเนี่ยดูแล้วน่าจะ5ดาว
ครับ
ไม่คิดว่าจะมีอะไร
อืม
ผมก็ปกติความเชื่อเขาจะมีการเคาะห้องก่อนเข้าห้อง
ใช่ใช่
หรือว่าการสวดมนต์ก่อนนอนแต่ก๊อฟเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ ปกติทำอยู่ไหม
ปกติถ้าเกิดว่าไปพักโรงแรมที่ดูค่อนข้างที่จะมีของ
ครับ อืม
ก็จะเคาะขออนุญาตก่อน
ครับ
ขอไม่อยู่นะครับ
อืม
หรือว่าก่อนนอนก็จะสวดมนต์ขอให้คืนนี้เรานอนหลับสบายฝันดี
ครับ อืมอืม
แต่คืนนี้ไม่ได้ทำครับพี่ป๋อง
อืม
เป็นเรื่องที่ผิดวิสัยไปจากปกติ
ครับ อืม
คืนแรกก็นอนปกติครับ
ครับ
ได้ยินเสียงหมาหอน
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าหอนไกลๆ
อืม
ได้ยินเสียงหอนอยู่ข้างหูครับพี่ป๋อง
หือหอนอยู่ในห้องเลยนะ
ได้ยินข้างหูเลยครับจังหวะแรกผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เออ ครับ
หน้าผมเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสองเตียง
อืม
เพื่อนเนี่ยนอนฝั่งระเบียง
ครับ
ก๊อฟเนี่ยนอนฝั่งห้องน้ำ
อืม
นะฮะแล้วจังหวะที่ลืมตาขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราลืมตาตื่นมาที่เป็นฝั่งกำแพงห้องน้ำพอดี
อืม
ก็คือไม่เห็นอะไรเลย
ครับ
ได้ยินในเสียงหมาหอนและหลังจากนั้นมันหอนติดกันหนักหนักมาก
อืม
หอนเหมือนหอนอยู่ในห้องอะครับ
ครับ
หอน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 จนแบบว่ามันไม่ใช่หมาหอนแบบทักทายเพื่อน
อืม
มันต้องหอนเหมือนว่าส่งศพ
ครับหือ
หรือว่าหอนเห็นผีเปรต
อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
คือเสียงมันโหยหวน
มันโหยหวนมาก
คือฟังแล้วมันเป็นเสียงหมาที่หอนและน่ากลัว
น่ากลัวครับ
อืม
แล้วคืนนั้นจำได้เลยว่าเปิดแอร์นอนเนี่ยก็เป็นคนกดรีโมทเองเลย
ครับ อืม ครับ
17องศา
โหเย็นนะ
เย็นมากแต่ว่าเหงื่อเนี่ยออกเต็มขาเลยครับพี่ป๋อง
เออ ครับ
แล้วเราก็ไม่กล้าพลิกไปดูนะ
อืม
เราได้ยินเสียงหมาหอนเนี่ยนานมากแล้วเราไม่กล้าพลิกเราได้แต่หันหน้าเนี่ยเข้ากำแพง
ครับครับ
ปุ๊บเราก็แบบทำยังไงดีทำยังไงดีคือจังหวะนั้นก็คิดแค่ว่าขอนอนหลับเถอะคืนนี้เดินทางมาเหนื่อย
อืม อืมอืม
แล้วก็นอนหลับไป
ครับ
ปุ๊บ สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนแบบ มีคนวิ่งเล่นเนี่ยริมทางเดินก็คือฝั่งหน้าห้อง
อืมอืมอืม ครับ
เหมือนกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ฝั่งไม่ใช่จากชั้นบนนะครับพี่ป๋อง
อื ม ครับ
คือปกติคนที่ได้ยินเนี่ยเขาจะได้ยินจากชั้นบนแต่ผมเนี่ยได้ยินหน้าห้องเลย
อืม อืม
ได้ยินหน้าห้อง
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าประตูเนี่ยมันอยู่เยื้องมาเราไม่สามารถมองลอดช่องไฟเข้าไปได้
อืม ครับ
ก็ได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นแบบ
อืม
ไม่รู้ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
วิ่งไปวิ่งมาพร้อมกับเสียงหมาหอนเนี่ย
เออ
แล้วหอนนานมากผมจำได้เลยน่าจะมีประมาณ 15-20 นาทีได้
เฮ้ย
คือหอนหอนมาก
นานมาก
นานมากครับพี่ป๋องจนสุดท้ายแล้วก็มันหยุดหอนแล้วเราก็หลับไป
อืมครับ
แล้วก็วันถัดมาเราก็ เพื่อนเนี่ยเป็นคนเอ่ยปากก่อนเลย
อืม
ก๊อฟได้ยินเสียงหมาหอนไหม
ครับ
โหยนี่ดีใจเลยนะ
อืม
คิดว่ามันจะไม่ถามเรา
เออเออ
ถ้าเราได้ยินคนเดียวเนี่ย
ครับ
น่ากลัว
แสดงว่าตอนนี้ได้ยินทั้งคู่
ได้ยินทั้งคู่
ทั้งก๊อฟและเพื่อนอืม
ครับผม เราก็ลงไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมครับพี่ป๋องกินอาหารเช้าตอนนั้นยังไม่ได้เปิดหน้าต่างเลยเพราะว่าต้องรีบมากเป็นวันแรกก็คือวันเปิดงาน
อืม ครับ อืม ครับ อืม
นะต้องไปก่อนห้างเปิด
ครับ
เราก็ลงมากินอาหารเช้ากันก็มีพี่ organize คนหนึ่ง
อืม
เราก็เดินไปถามว่า
ครับ
ได้ยินไหมเมื่อคืนอ่ะ
อืม
เขาถามกลับมาว่าได้ยินอะไรอ่ะ
อืม
ไม่ได้ยินอะไรเลย
อืม
ก๊อฟก็เลยบอกว่าเนี่ยเสียงหมาหอนดังมากเลยนะตัง
อืม
เพื่อนอ่ะชื่อตัง
ครับ
เนี่ยก็ได้ยินเหมือนกัน
อืม
ได้ยินแบบดังมาก
ครับ
จนมีพริตตี้ผู้หญิงลงมา
อืม
พริตตี้ก็เดินมาโหยแกเมื่อคืนหมาหอนดังมาก
ครับ เอา
เท่ากับคนเนี้ยไม่ได้ยินคนเดียว
เออ
หลับสนิทไปเลย
พิตตี้ได้ยิน
พริตตี้ได้ยิน
ก๊อฟได้ยินตังได้ยิน
แล้วก็ organize อีกคนหนึ่งที่นอนในห้องเดียวกับคนที่ไม่ได้ยินเนี่ย
เออ ครับ
ได้ยินเหมือนกัน
อืมอืม
ครับผมก็ได้ยินเหมือนกันวันแรกก็คุยกันว่าเอ้ยเนี่ยแต่ว่าก๊อฟเนี่ยบอกว่าก๊อฟเนี่ยนอกจากเสียงหมาหอนแล้ว
ครับ อืม
ได้ยินเสียงเด็กเนี่ยวิ่งเล่นหน้าห้องด้วย
เออใช่
แต่อันนี้ไม่มีใครได้ยิน
เราคนเดียวที่ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งเหมือนเด็กวิ่งในห้อง
ครับ เหมือนซนอยู่ริมทางเดินนะครับพี่ป๋อง
อืม ครับอืม
เพื่อนก็บ้าเปล่าไม่มีใครได้ยินเลยแต่หมาหอนเนี่ยได้ยิน
อืม อืม ครับ
ก็เลยแบบว่าอ่ะได้ยินเสียงหมาหอนอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรเราก็ไปทำงานปกติแล้วด้วยความที่ว่า
อืมอืม
organize เนี่ย
ครับ
เขาไปทำงานเขาไปเซตงานดึก
อืม
เขาก็เลยกลับมาพักตอนเที่ยงเขาก็เปิดประตูระเบียงดู
ครับ อืม
เขาพิมพ์มาในกลุ่มไลน์
ครับ
ว่า เจอและสาเหตุที่หมาหอน
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เขาพิมพ์มาว่าก๊อฟก็สงสัยเหมือนพี่ป๋องเลย
เออ
เฮ้ยมันคืออะไร
ครับ
ถ่ายรูปมาดูหน่อย
เออ
เขาบอกว่าไม่กล้าถ่ายมันใหญ่มาก
อืม
ให้เราสงสัย
เออ
เราก็ยังสงสัยอยู่ว่าพี่ป๋อง
ครับ
มันคืออะไรแล้วเราเลิกงาน เย็นนะครับพี่ป๋องเลิกงานกว่าจะถึงโรงแรมกว่าจะกินข้าว
เออ ครับอืม
เขาพิมพ์มาแค่เนี้ยทิ้งท้ายว่า
อืม
เจอและสาเหตุที่หมาหอน
อืม
เอาวะวันนี้คืนที่สองแล้ว
ครับ
เราจะกลับไปดู
เดี๋ยวนะต้องพักทั้งหมดกี่คืน
ต้องพักทั้งหมด3คืน
3 คืนในงานไปทำงานนี้
ครับผม
ทำพักแค่เหรอ4 วัน 3 คืน
ครับผม
อืม
นะฮะอันนี้มาถึงคืนที่สองแล้ว
อืม
คิดว่าคือตั้งใจเลยคือกลับมามืดแล้วเราไม่เปิดประตูแล้วไม่เปิดระเบียงแล้วเพราะเราก็กลัวเหมือนกัน
อืม ครับ อืม อืม
กลัวเปิดไปแล้วโอ้โหมีอะไรห้อยลงมานี่ไม่รับไม่ได้เลยนะ
อืมอืม ครับ
ก็กลับมาก็อาบน้ำอะไรนอนปกติแล้วก็ตั้งใจเลยที่ก็คุยกับพี่ป๋องอ่ะ
อืม
คืนเนี้ย ต้องอัดเสียงละ
โห
เอาวะ
เดี๋ยวผมเล่าพื้นฐานก๊อฟอยากให้คนไหนฟังเนี่ยต้นคือเขาบอกว่าเขาเชื่อเรื่องผีนะแต่เขาไม่กลัวนะ
ครับ
ความกลัวเขาเนี่ย น้อยกว่าความไม่กลัวนะ
ครับผม
ฉะนั้นคืนนี้ตั้งใจจะอัดเสียง
จะอัดเสียง
อืมอืม
เอาวะคืนนี้ตั้งใจถ้าเกิดว่าหอนอีกนะ
อืม ครับ
เราจะอัดเสียง
อืม
แล้วคือเตียงนอนเนี่ยมันจะเป็นหัวนอนเนี่ยจะมีเป็นระดับขึ้นมาให้เราวางมือถือได้
ครับ อืมอืม ครับ
ก็วางมือถือไว้บนหัวนอนเลยครับ
อืมอืม
เอาสิถ้าเกิดว่าหอนอีกนะจะอัดเสียง
อืม
แล้วก๊อฟนอนหงายเลยคือวันแรกอะนอนตะแคง
ครับ อ่า
วันนี้นอนหงาย
ครับ
มีหมอนสองใบ หมอนใบหนึ่งหนุนคออยู่
อืมอืม
หมอนอีกหนึ่งใบเอามาปิดตาไว้เปิดแต่จมูก
ครับ เออ
อ่ะกะว่าอ่ะถ้าเกิดว่ามานะ
ครับ
จะหยิบมือถือเนี่ยมาอัดเสียง
เออ เออ
มาจริงครับพี่ป๋อง
เฮ้ย อะไรมา
ได้ยินเสียงหมาหอนเหมือนคืนแรก
มาแล้วเหรอ
มาจริงครับ
เฮ้ยขนลุกว่ะเออ
มาจริงๆแต่เหตุการณ์นี้ผมไม่สามารถอัดคลิปเสียงได้
ครับ อ้าว
เพราะผมลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วผมขยับตัวไม่ได้ครับพี่ป๋อง
เฮ้ยโดนอามเหรอ
ครับ คืนที่สองไม่ได้ยินเสียงเด็กแต่โดนผีอำ
อามคือหมายว่าเราขยับอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เหมือนเราโดนดึงแขนอยู่
เหมือนเราโดนตรึงไว้เหรอ
ครับผมทั้งที่มือถือเนี่ยอยู่แค่ข้างบนเนี่ย
อืม
แล้วหอนนานมาก
ครับ
ก๊อฟก็จะหยิบเนี่ยเอาว่าคืนนี้ตั้งใจแล้ว
แต่เอื้อมหยิบไม่ได้
เอื้อมหยิบไม่ได้ครับ
แขนขาคือมันชามันเกร็งไปหมด
มันชาเหงื่อออกท่วม
เหรอ
ครับผม
คือรู้เลยว่าโดนอำ
รู้เลยว่าเนี่ยเราลืมตาอยู่แต่เราไม่สามารถหยิบมือถือเนี่ย
อืม ครับ อืม
มาอัดเสียงได้เพราะว่าคือตั้งใจจะอัดเพื่อมาคุยในวันนี้แหละ
ครับ อืมอืม
อัดไม่ได้เราก็พยายามอยู่นาน
ครับ อืม
อยากอัดเสียงอะคืออยากอัดเสียงมาก
อืม
ทำยังไงสักพักหนึ่งเสียงหมาหยุดหอน
ครับ
พร้อมกับพี่ก๊อฟขยับตัวได้พอดี
เหมือนเขาไม่อยากให้อัดนะ
ใช่ครับ
เออเหมือนเขาไม่อยากให้เราบันทึกเสียงอ่ะ
เออ
คือถ้าเจออ่ะโทษนะมึงเจอคนเดียว
ครับ
มึงไม่ต้องมาอัดเสียงกูไปให้คนอื่นฟัง
ครับผม
เออแล้วยังไงครับ
ก็หลังจากนั้นก็หลังจากที่เราดิ้นหลุดแล้วเสียงหมาหอนจบลง
อืม ครับ
ขยับตัวไม่ได้ก็กลายเป็นว่าขยับตัวได้
อืม อืม
แฟนคืนนั้นแฟนบอกว่า ลองสวดมนต์แล้วนอนดู
อืม
ก็เลยสวดมนต์แล้วก็นอน
ครับครับ
คืนนั้นก็เลยจบไปด้วยที่ว่าอัดเสียงก็ไม่ได้
อืม
นะฮะแล้วก็ขยับตัวก็ไม่ได้อีก
อืม
ก็เลยไม่ได้มีหลักฐานคลิปเสียงมาแต่ว่า
ครับอืม
ในวันต่อมาเอาละเรารู้แล้วว่าออแกไนซ์เนี่ยพูดถึงสาเหตุที่หมาหอน
ใช่
ครับผม
เอออันนี้แหละ
พูดถึงสาเหตุที่หมาหอนแล้วตื่นเช้ามาอย่างแรกก่อนอาบน้ำ
เออเออเออ ครับ อืมอืมอืม
เปิดประตูผ้าม่านป้าบ
ครับ อืม
ข้างหลังไม่มีบ้านเลยครับพี่ป๋อง
ไม่มีบ้านไม่มีบ้านพักอาศัยเลย
ไม่บริเวณนั้นเป็นไม่มีบ้านเลย
เออ
แต่ว่ามีศาลเนี่ยตั้งอยู่ศาลหนึ่ง
เฮ้ย
เป็นศาลไม้ใหญ่มากผูกติดกับเสาไฟฟ้าอยู่
เหรอ
ครับ จริงๆมีรูปถ่ายด้วย
ขอดูได้ปะ
ได้ครับผม
ตอนแรกผมเห็นแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรไงคือต้องให้มันเล่าแล้วผมถึงจะดูภาพออกคือแม้ตอนส่งมาผมก็ไม่รู้นะให้แฟนรายการดูทาง Facebook Live ทาง YouTube ด้วยอ่ะนะฮะทางด้านนั้นดูเห็นไหมฮะเห็นไหมถ้าดูผ่านนี่เห็นไหมไม่แน่ใจเนอะนะครับ
เนี่ยครับ ผมวงกลมไว้ให้เลยฮะ
อันนี้ดูก่อนนะให้ดูก่อน
ครับผม
นะครับให้ดูก่อนว่าเป็นภาพนี้อธิบายก๊อฟว่ามันคืออะไรครับในภาพในโทรศัพท์
นี่เลย เป็นศาลไม้ครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นศาลคุณตาคุณยายหรือว่าเป็นศาลที่ใครเนี่ยมา
อ่า ครับ อืมอืม
ก่อตั้งไว้แต่ว่าบริเวณนั้นไม่มีพื้นที่บ้านคนเลยครับ
อืมอืมอืม
คือเปิดประตูไปปุ๊บ
ครับ
เข้าใจแล้วว่าทำไมออแกไนซ์ถึงไม่กล้าถ่ายครับพี่ป๋อง
อืมอืมอืม
นะเดี๋ยวเอามันดับ
เอามันดับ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 เอาใหม่ใหม่
อ๋อมันดับ เนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้เลยฮะผมวงกลมมาด้วยครับ
อ่า ครับ
ใหญ่ไหมฮะ
อืมอืม
คือเป็นศาลที่ตั้งอยู่เดี่ยวๆเลย
ครับ เออ
เนี่ยบริเวณด้านข้าง
ครับ
มีแค่เสาไฟฟ้า
อืม
กับพื้นดินครับ
อ่ะพี่ขอดูบ้างเออ
นี่ครับจาน
นะครับขออนุญาตนะฮะ ภาพที่ถ่ายอันนี้เราถ่ายจากตรงไหน
ถ่ายจากชั้น3ครับ
เราพักอยู่ชั้น 3 ถ่ายจากชั้น3ลงมา
พักอยู่ชั้น 3 ซูมลงไปเลยครับ
ปรากฏว่าเป็นพื้นที่โล่ง
โล่งมาก
ไม่มีที่พักอาศัยไม่มีบ้าน
ไม่มีเลย
ตรงนี้จากความเข้าใจของก๊อฟคิดว่าพื้นที่นี้เป็นอะไรฮะเป็น
คิดว่าเป็นพื้นที่ที่เพิ่งถอนออกครับ
เพิ่งมีการรื้อถอน
เพิ่งมีการรื้อถอน
อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยนะครับเพราะว่ามันมีร่องรอยเหมือนกับผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มันเคยเป็นอะไรมาก่อนเนาะแต่ว่าเหมือนกับมีการรื้อถอนแล้วก็ทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นที่โล่งไป
ครับผม ครับ ถูกต้อง
นะแต่ที่ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่นะ
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะแล้วปรากฏว่าตรงจุดที่ก๊อฟวงกลมไว้ เห็นปะ ศาลจริงๆ
ครับผม
เฮ้ยคน
คือผมท้าทายเลย
ไอ้ขวัญดูขนลุก
ผมจะต้องเก็บภาพให้ได้
เฮ้ยมันทำไมบังเอิญจังเลยอ่ะก๊อฟ
ใช่คือมองลงไปเห็นเลยครับ
เป็นศาลเพียงตาครับ
ครับผม
เป็นศาลเพียงตาทำด้วยไม้เล็กๆขนาดความสูงของศาลเพียงตาเนี่ยประมาณเอวของเราเนี่ยนะเอวของคนเนี่ยนะฮะคนทั่วไปเนี่ยนะฮะ
ครับผม
เป็นศาลเพียงตาที่อยู่ใกล้ๆกับเสาไฟฟ้า
ครับ
นะครับเฮ้ยถ้าเป็นเราเจอแบบนี้เราก็ขนลุกว่า คือมันเจอได้ยินเสียงหมาหอนอ่ะ2 คืนติดแล้วว่าคืน2จะอัดเสียงอัดไม่ได้
ครับผม
แล้วก็เหมือนกับโดนผีอำแล้วลองคิดดูว่า พอเปิดม่านอ่ะเปิดดูตรงหน้าต่างแล้วเห็นศาลอยู่ตรงใกล้ที่พักที่นั่งเห็นป่ะ โอ้โหเฮ้ยอันนี้ hardcore มากอ่ะ
ครับ
ดูดิ ไม่รู้ทางบ้านเห็นป่ะนะผมไม่แน่ใจนะ
นี่
คนไหนที่ดูผ่าน Facebook Live นะฮะดูผ่าน YouTube นะครับลองดูแล้วกันนะนี่เป็นลักษณะของศาลนะที่เห็นนะครับผมว่าน่าจะเห็นนะโอเคนะครับจากนั้นครับก๊อฟ
หลังจากที่ถ่ายรูปศาลตอนเช้าแล้วคิดว่าคืนนี้ ต้องอัดคลิปเสียงมาให้ได้
ผมบอกนิดนึงว่าฟังก๊อฟอ่ะมันส่งมาให้ผมดูแล้ว ผมดูไม่ออก คือผมยังไม่ขยายเลยดูเลยคือส่งมาแล้วมันก็อะไรก็มันก็ไม่รู้ผมก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเล่าดีกว่านะครับไม่คิดว่าจะเป็นศาลเพียงตาชัดขนาดนี้
ถูกต้องครับ
อ่ะต่อหลังจากนั้น
ก็เลยคิดว่าคืนนี้อ่ะเมื่อตอนเช้าเนี่ยเราถ่ายรูปมาแล้ว ก็คิดเลยนะคิดในใจเลยว่าคืนนี้ขอให้หอนเถอะ
อืม
จะได้เอาคลิปเสียงเนี่ยมาประกอบรายการ
ครับ
ปรากฏว่าก๊อปรอครับพี่ป๋อง
อืม
คือจำได้ว่า organize เนี่ยบอกว่าหมาจะหอนเนี่ยติดกัน2คืน
ตอน
ตี 1:45 ครับ
ประมาณนี้
ยาวไปถึงประมาณตี 2
อืม
เรารอเลยครับ
ครับ
รอตั้งนานรอจนถึงตี 1:45
อืม
ไม่หลับ
ครับ
เชื่อไหมครับพี่ป๋องหมาหอนแต่หอนแค่ ทีเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว
อืม
เหมือนไม่อยากให้เราอัดเสียงครับพี่ป๋อง
เหมือนรู้แล้วด้วยเหมือนคงรู้ว่าก๊อฟรู้แล้ว
เหมือนรู้ ครับผม
โอ้แล้วไม่อยากให้อัดเสียง
ไม่อยากให้อัดเสียง
เออ
ก๊อฟงงมากก๊อฟก็เลยอ้าว ก็รอต่อไปรอจน10-20นาทีจนแบบ
อืม
อ่ะคืนนี้ไม่หอนแล้วเรา
ครับ
ง่วงแล้ว
อืม
คงไม่ได้คลิปเสียงแล้วแหละเราก็เลยหลับดีกว่า
อืม ครับ
แต่ พี่ organize เช้าวันต่อมาเขามาพูดกับก๊อฟครับ
อืม ครับ
เมื่อคืนได้ยินเสียงหมาหอนไหม
อืม
สองครั้ง
ครับ
ก็เลยบอกไม่ได้ยินนะได้ยินแค่ฮู้เดียว
อืม อืม
แล้วก็จบ
ครับ
แล้วพี่คนที่มาเล่าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนมีคนมาวิ่งเล่นซนในห้องเขาตลอดเลย
อืม
เหมือนแบบวิ่งเล่นซนจุกจิกจุกจิกแล้วเขาก็ไม่ได้นอนเลย
เหมือนที่ก๊อฟเจอ
ครับผม
คืนแรก
ครับก๊อฟก็เลยพูดกับเขาว่าเห็นไหมบอกแล้วว่ามีจริง
อือหือ
ๆก๊อฟพูดกับเขาประโยคนี้เลย
ครับ
บอกแล้วว่าได้ยินจริงๆแต่ไม่มีใครเชื่อ
เออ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  โอ้โหนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมด
แต่ยังไม่จบครับ
อืม
คือจะบอกว่าในชั้นเดียวกันเนี่ยคือก๊อฟเนี่ยพักฝั่งที่เป็นฝั่งเลขตั้งแต่เลข10ขึ้นไป
ครับ อืม
จะมีลูกค้าด้วย
ครับ
ลูกค้าที่พักฝั่งตั้งแต่ห้องหัวเลข1 เนี่ย
อืมครับ
คือ3วันเนี่ยเขาไม่เล่าอะไรให้ฟังเลย
อืม
จนวันสุดท้ายเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม
ครับ เออ
ไปถึงหน้างาน
ครับ
อยู่ดีๆลูกค้าเขาพูดขึ้นมาว่า เจออะไรกันไหม
อืม
ก็คิดอ๋อเจอเสียงหมาหอนครับ
ครับครับ
แล้วพี่เจออะไรไหมครับ
อืม
โหยเนี่ยพี่นะได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นแล้วเรียกแม่จ๋าแม่จ๋าตลอดเลย
เหรอ โอ้ย
เพราะว่าพี่ลูกค้าคนนี้เป็นผู้หญิง
อืม
วิ่งเล่นแล้วก็ได้ยินเสียงแม่จ๋าแม่จ๋าจนกระทั่งจะลงลิฟต์ไปเช็คเอาท์
ครับ อืม อืม
ก็ยังได้ยินอยู่ครับพี่ป๋องครับ
เหรอ
ครับผม
ก๊อฟคิดว่าทั้งหมดที่ก๊อฟเจอ คืออะไร
ผมคิดว่าทั้งหมดที่เจอเนี่ยอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ เราไม่ได้บังเอิญเขาไม่ได้จะมาหาเราหรอกแต่เป็นเหตุการณ์ที่อยู่สถานที่ใกล้เคียงมากกว่า
อืม ครับอืม
ทำให้เราเนี่ยมีผลให้เราได้ยินไปด้วย
อืม
คือหมามันอาจจะหอนของมันทุกวันนั่นแหละแต่แล้วคือเราบังเอิญได้พักห้องฝั่งเนี้ย
ครับ อืม
ถ้าเกิดไปพักอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ยิน
ครับ คือเราไปอยู่ในพื้นที่ของเขา
ในพื้นที่ของเขา
ในแอเรีย
ในแอเรียครับผม
ในอาณาบริเวณของเขา
ถูกต้องครับ
เราก็เลยได้รับอะไรต่อมีอะไรไปด้วย
ใช่ครับผม
ได้รับผลพวงไปด้วย
ครับผม
อ๋อคิดว่าเอ้ยผมชอบมุมของเขาคิดนะคือเขาไม่ได้มาหลอกเราหรอกแต่บังเอิญเราไปอยู่ในที่ของเขา
ใช่ครับ
เหรอ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีใครไปถามทางโรงแรมนะครับว่าโรงแรมนี้มีอะไรหรือเปล่า
อืมครับ อืม
คือก็ เราเช็คเอาท์แล้วเราก็ไม่ต้องถามเพราะว่าเราตั้งใจจะเจอมา3
ครับ อืม
คืนแล้ว
ครับ
ก็ไม่ได้มาให้เราเห็น
อืม
อาจจะมีได้ยินเสียงบ้างมาเรียกบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เห็นแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างครับผม
ครับ อืม โอ้โหเนี่ยไม่เห็นนะ
ครับ
ไม่เอาพูดตรงว่าฟังได้ยินเสียง
ครับ
นะฮะได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงหมาหอนได้ยินเสียงเหมือนเด็กวิ่งเล่นแต่ข้อจริงเรื่องนี้ไม่มีผีเลยนะ
ถูกต้องครับ
แต่โคตรน่ากลัวเลยนะจากหลักฐานจากสิ่งที่เอามาประกอบการเล่านะ
ครับ
น่ากลัวมากแต่บอกอย่างนี้ว่าฟังครับอย่าซีเรียส ผมว่าทุกที่ล้วนมีเรื่องเล่า
ครับผม
ทุกที่ล้วนมีตำนานทุกที่ถ้าเราเชื่อผมว่าทุกพื้นที่ที่เราอยู่อ่ะมีหมดแหละเพียงแต่ว่าเราจะเจอหรือไม่เจออย่างที่เมื่อกี้ผมชอบที่เขาพูดว่าบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกเราฮะแต่เราเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ของเขา
ครับ ใช่ครับ
เราไปอยู่ในอาณาบริเวณของเขา เราก็ได้รับผลพวงจากการได้ยินจากการได้เห็นจากการโดนนั่นโดนนี่ผมว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้
ครับผม
อย่างที่ก๊อฟบอกว่าถ้าวันนั้นก๊อฟไม่ได้นอนตรงนี้ไปนอนอีกฝั่งหนึ่งหรือไปนอนอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
อาจจะหรือไปนอนอีกปีกหนึ่งของที่พักก็
อีกฝั่งหนึ่ง
อาจจะไม่เจอก็ได้
ใช่ครับพี่ปองครับ
นะครับมีหลายคนส่งข้อความบอกว่ารู้และที่ไหนนะฮะอันนี้ผมไม่บอกกันแล้วกัน
โอ
นะครับแล้วไม่บอกแล้วว่าเป็นโรงแรมจังหวัดไหนยังไงนะ
้ แสดงว่าต้องมีเจอมาเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เป็นประสบการณ์เหมือนกัน
โอ้ไอเด็กบ้านี่มันเล่าเรื่องผี3เรื่องชวนผมขนลุกทั้ง3เรื่องเลยอะแล้วเลเวลในการเล่ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากเรื่องแรกเรื่องของนางรำ5คืนซ้อนมาจนถึงเรื่องผีไม่เห็นหน้า
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของศาลเพียงตา โอ้ยก๊อฟเอ้ยระทึกมากขอบอกนะครับขอบอก
ครับผม